สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพามาดูว่านที่ปลูกเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็หาได้ง่ายมากราคาถูกมากที่ควรจะมีไว้ ในบ้านอีกต้นหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสายว่านต้นแท้นะคะ คือว่านมหาลาภนั่นเอง เขาบรรยายเอาไว้ว่า ใบคล้ายใบผักตบชวาโอ้ แต่ก้านใบแบนและมีสีขาวตรงที่ร่องกาบใบใบกลมมนและบางมีสีเขียวเข้มตรงกลางใบมีร่องใหญ่ลึก คือจริงๆไม่ต้องบรรยายหรอกเนาะ ว่าน มหาลาภอ่ะเขาก็มีลักษณะของเฉพาะของเขาที่ดูง่ายมาก เขาก็จะคล้ายๆกับพวกมหาโชค พวกกวักพุทธเจ้าหลวงกวักนางพญาใหญ่กวักนางพญามหาเศรษฐีแต่จริงๆแล้วใบเขาจะอ่อนกว่า มีสีเข้มน้อยกว่าทุกตัวที่กล่าวมาแล้วก็ดอกจะมีสีต่างจากเพื่อนคือดอกจะเป็นสีแดงนะคะ ประโยชน์ปลูกไว้เป็นว่านนำลาภใช้ปลูกคู่กับว่านมหาโชคจัดเป็นว่านสิริมงคลคู่บารมีทุกๆบ้านร้านค้าควรมีไว้กับที่ทำการค้า และที่อยู่อาศัยนับว่าเป็นว่านนำโชคนำลาภนำความเจริญให้แก่ผู้บำรุงรักษาเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้านักขายกันมาแต่โบราณกาลไปบ้านใดก็จะได้เห็นอยู่ที่หน้าบ้านแทบทุกบ้านมักนิยมปลูกคู่กับว่านมหาโชคคือถ้าจะปลูกว่านปลูกไม้มงคลของจริงก็ต้องปลูกว่านให้มัน มีระบุในตำราเก่าโบราณมหาลาภเป็นต้นหนึ่งที่เป็นว่านแท้ต้นจริงต้นหนึ่งที่นิยมปลูกกันมาแต่โบราณนะคะ วันและเดือนที่ควรทำการปลูกวันศุกร์และวันจันทร์ข้างขึ้นเดือน 4และเดือน 6เป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุด หากไม่สะดวกจะใช้เป็นเดือนอะไรก็ได้แต่ขอวันจันทร์และวันศุกร์เท่านั้นเองเพราะนั้นจำไว้นะคะว่าว่านนี้ ปลูกวันจันทร์และวันศุกร์ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเดือน 4และเดือน 6ถ้าไม่ได้ก็คือเดือนอะไรก็ปลูกไปแล้วเราค่อยมาทำพิธีกันอีกทีนึง ขุดจะขุดเดือนอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นวันจันทร์และวันศุกร์ขึ้น6ค่ำ12ค่ำและ15ค่ำโอ้ก็วันนี้สินะ วันลอยกระทงพอดี <laughs> จะทำให้เจ้าของมีลาภเป็นประจำทุกวันนักเสี่ยงโชคลาภทั้งหลายพึงจำให้เป็น ประทัดสถานไม่ใช่ว่าบรรทัดฐานนะคะประทัดสถานเถิดการบูชาเพื่อให้เกิดลาภเป็นพิเศษหากจะออกไปจากบ้านเพื่อทำการค้าหรือเล่นการพนัน ท่านให้เอาธูปมา1ดอกตั้งจิตให้แน่วแน่อธิษฐานเอาตามควรเทินจากสมประสงค์จำนงหมายเมื่อได้ลาภผลเรียบร้อยแล้วจงหาผ้าสีมาพันกระถางตามที่บอกกล่าวไว้ทุกครั้ง อันหนึ่งว่านมีดอกเมื่อใดให้หาผ้าสีมาพันกระถางเป็นการรับขวัญจะเกิดลาภผลในด้านดีแก่ผู้เป็นเจ้าของ ว่านนี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า หงสาวดีหรือกวักหงสาวดีคนละต้นกับ เหมยตอยีหรือ หงสาต้นนั้นนะคะ นับเป็นว่านที่เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตไวมากและเป็นไม้ประดับได้เป็นอย่างดีทุกบ้านควรมีโดยทั่วถึงกัน ตำแหน่งที่ควรตั้งกระถางนะคะหากเป็นร้านค้าตึกแถวควรตั้งกระถางไว้หน้าบ้านเพื่อเรียกหาลาภผลเข้าบ้านไม่ขาดสาย หากเป็นที่อยู่อาศัยควรตั้งไว้ในที่เด่นๆเพื่อให้คนเห็นจะทำให้เกิดคุณค่าโดยสมบูรณ์ไม่ควรตั้งวางไว้ทางทิศตะวันตกหากไม่จำเป็น ก็หนังสือเล่มนี้ถือว่าบอกรายละเอียดไว้ได้เยอะมากและก็ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นมีกันยังแต่เราเชื่อว่าหลายๆบ้านมีแล้วแหละเพราะมันหาง่ายมากเลย ยังไงก็มีติดบ้านเอาไว้เนาะถือเป็นมงคลทุกๆประการและถ้าถามว่า ถ้าจะผูกผ้าสีให้ผูกผ้าสีอะไรให้ดูตามสีดอกเลยค่ะว่านมหาลาภดอกสีแดงก็เอาผ้าสีแดง ว่านพวกกวักพุทธเจ้าหลวงกวักนางพญาใหญ่เขามีดอกสีขาวก็ให้เอาผ้าสีขาวยึดตามนี้ก็ได้นะคะมีระบุไว้ในบางตำราเป็นที่ปรากฏอยู่ ก็วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝาก ว่านมหาลาภ ว่านหาง่ายว่านแท้โบราณต้นจริงต้นหนึ่งเลยที่ทุกบ้านควรจะมีปลูกไว้คุณมีหรือยังคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมเรื่องราวของว่านสมุนไพรไม้โบราณดีๆที่เราจะได้นำมาฝากกันในตอนต่อๆไปแล้วก็ขอฝาก ช่วงพิเศษนะคะทุกๆ 2 ทุ่มเราจะลงนิทานตำนานเรื่องเล่า เป็นนิทานเก่าๆหรือตำนานเก่าๆหรือเรื่องเล่าเพื่อเอาไว้ฟังสบายๆก่อนนอนนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ รายการใหม่ของเราด้วยนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ